ตัวต่อไปเราจะเรียนการอินทิเกรตฟังก์ชันตรีโกณมิตินะคะ ซึ่งเหลืออยู่สองตัวคือฟังก์ชันตรีโกณมิติแล้วก็ inverse ของตรีโกณมิตินะคะ ถ้าครูให้ u เป็นฟังก์ชันของ x c เป็นค่าคงที่ จะได้อินทิกรัล sin u du เท่ากับลบ cos u บวก c หรือนักศึกษาจะใช้ภาษาง่ายๆนะลูก อินทิกรัล sin ได้ลบ cos แล้วแต่ที่ที่นักศึกษาจำได้ ว่าหนูจะเลือกใช้ภาษาแบบไหนที่ช่วยในการจำนะคะ สอง อินทิกรัล cos ได้ sin สาม อินทิกรัล tan ได้ ln absolute sec สี่ อินทิกรัล cosec ได้ ln absolute cosec ลบ cos และห้า อินทิกรัล sec ได้ ln absolute sec บวก tan และหก อินทิกรัล cos ได้ ln absolute sin เจ็ด อินทิกรัล cosec กำลังสองได้ลบ cos แปด อินทิกรัล cosec cos ได้ลบ cosec เก้า อินทิกรัล sec กำลังสองได้ tan และสิบ อินทิกรัล sec tan ได้ sec และทุกครั้งนักศึกษาจะต้องบวก c เข้าไปด้วยนะลูก ทีนี้ดูการนำสูตรไปใช้นะคะ ครูบอกว่าจงหาอินทิกรัล cos สอง เอ็กซ์ d สอง เอ็กซ์ u เป็นตัวเดียวกันก็สะดวกใช่ไหมลูก เพราะนั้นหนูก็สามารถนำสูตรมาใช้ได้เลย อินทิกรัล cos ได้ sin ก็จะได้อินทิกรัล cos สอง เอ็กซ์ d สอง เอ็กซ์ ก็จะได้ sin สอง เอ็กซ์ บวก c ตัวอย่างต่อไป อินทิกรัล sec กำลังสอง สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง d สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง u เป็นตัวเดียวกันก็ไม่ใช่ปัญหา หนูสามารถนำสูตรมาใช้ได้เลยลูก อินทิกรัล sec กำลังสอง ได้ tan u โอเค ดังนั้น u ก็คือ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง นะคะ แล้วหนูจะต้องบวก c เข้าไปด้วยทุกครั้ง ตัวอย่างต่อไป อินทิกรัลไซน์ สาม เอ็กซ์ ลบห้า dx เราไม่สามารถใช้สูตรได้เลย เพราะว่า u มันไม่ใช่ตัวเดียวกัน ใช่ไหมลูก อ่า ไซน์ สาม เอ็กซ์ ลบห้า แต่ตรงนี้เป็น dx ดังนั้นวิธีการ หนูจะต้องปรับไอ้ตัว u นี้ให้มันเป็นตัวเดียวกัน ในโจทย์นี้ u ก็คือ สาม เอ็กซ์ ลบห้า นะคะวันนั้นครูเทคอนุพันธ์เข้าไปก็จะได้ du เท่ากับ d ของ สาม เอ็กซ์ ลบห้า เพราะนั้น d สาม เอ็กซ์ ลบห้า ได้เท่าไหร่ลูก สาม เอ็กซ์ dx โอเคนะ d ของค่าคงที่คูณฟังก์ชันเท่ากับค่าคงที่คูณ d ของฟังก์ชัน d ของค่าคงที่เท่ากับศูนย์ หนูสังเกตดูโจทย์นะลูก ตัวที่จะต้องนำมาแทนลงไปคือ dx ดังนั้น ข้างข้างใดข้างหนึ่งที่มันมี dx เนี่ย หนูจะต้องเอา dx ไว้ตัวเดียว ดังนั้นเลขสามนี้หนูโยกออกไปซะ เพราะนั้นเอาเศษหนึ่งส่วนสามคูณทั้งสองข้างหรือ สามคูณย้ายไปเป็นหาร แล้วหนูก็แทน u เข้าไปด้วย สาม เอ็กซ์ ลบห้า นะคะอาแทน u เข้าไป ตัวนี้ครูสลับที่นะลูก d สาม เอ็กซ์ ลบห้าส่วนสามเท่ากับ dx เพราะฉะนั้น dx ก็จะเท่ากับ d สาม เอ็กซ์ ลบห้าส่วนสาม เมื่อได้ค่า dx แล้วก็นำไปแทนค่าลงในโจทย์ได้ นะคะ dx ตัวที่หนูจัดรูปแบบไว้นี่ลูกแทนลงไป ก็จะได้อินทิกรัลของ sin สาม เอ็กซ์ ลบห้า d สาม เอ็กซ์ ลบห้าหารด้วยสาม เพราะว่า dx มันเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบห้าหารด้วยสาม ครูดึงค่าคงที่ออกมาคือหนึ่งส่วนสามนะลูก ก็จะมองได้ง่ายขึ้น อินทิกรัล sin u du เพราะนั้น เมื่อ u เป็นตัวเดียวกันแล้วหนูก็ไปใช้สูตรได้ลูก อินทิกรัล sin ได้ลบ cos เพราะฉะนั้นอินทิกรัล sin สาม เอ็กซ์ ลบห้าก็จะได้ ลบ cos สาม เอ็กซ์ ลบห้า และทุกครั้งจะต้องบวก c เข้าไปนะคะ อ่าครูจัดรูปแบบให้ดูสวยขึ้นมาหน่อย ก็จะได้ลบ cos สาม เอ็กซ์ ลบห้าหารด้วยสามไปบวกกับ c ตัวอย่างต่อไป อินทิกรัล x กำลังสอง sec x กำลังสามบวกห้า dx โจทย์จะเป็นลักษณะของสองฟังก์ชันคูณกันนะคะ คือ x กำลังสองก็คือพีชคณิตปกติ แต่ทีนี้สูตรอินทิกรัลผลคูณมันไม่มีอ่ะเรามองดูตรงนี้ลูก x กำลังสอง ตรงนี้ x กำลังสาม มันสามารถโคหากันได้เพราะข้อนี้ u ก็คือ x กำลังสามบวกห้า ครูเทคอนุพันธ์เข้าไป เพราะนั้น dx กำลังสามบวกห้าก็จะได้ เท่ากับ สาม x กำลังสอง dx ใช่ไหมคะ และ u ก็คือ x กำลังสามบวกห้า ตรงนี้ สาม x กำลังสอง dx d ของค่าคงที่เท่ากับศูนย์ นักศึกษามองดูตัวที่เราจะจัดรูปแบบนี่ลูก ดังนั้นตัวที่เกิน sec u ไปก็คือ x กำลังสอง dx ดังนั้นด้านขวานี้ครูจะเอาสามออกไป นะคะ เอาสามออกไปแล้วแทนค่า u เข้าไป ด้านขวาก็จะเหลือ x กำลังสอง dx อ่าซึ่งมันอยู่ในรูปแบบที่เราสามารถไปแทนลงในโจทย์ได้นะคะ นั้น x กำลังสอง dx ก็จะได้ ครูจัดรูปแบบใหม่นะคะครูเอา x กำลังสองมาไว้ใกล้กับ dx ซึ่ง x กำลังสอง dx ที่เราจัดรูปแบบเอาไว้มีค่าเท่ากับ dx กำลังสามบวกห้าหารด้วยสามอาครูแทนค่าเข้าไป x กำลังสอง dx แทนด้วยตัวที่เราจัดรูปแบบเอาไว้ลูก แล้วครูดึงค่าคงที่ออกมา ดังนั้นก็จะมองได้ง่ายขึ้น sec u du ดังนั้นก็สามารถไปใช้สูตรได้แล้วลูก อินทิกรัล sec ได้ ln absolute sec บวก tan อินทิกรัล sec u du เท่ากับ ln absolute sec u ไปบวกกับ tan u แล้วอย่าลืมบวก c นะคะ ตัวอย่างต่อไป อินทิกรัล sin x หารด้วย cos x dx นักศึกษาดูสูตรที่เรามีมันไม่ได้มีอินทิกรัลของผลหารใช่ไหมคะ ดังนั้นเราย้อนกลับไปดูความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับตรีโกณมิติ sin ส่วน cos ก็คือค่าของฟังก์ชัน tan ใช่ไหมคะ sin ส่วน cos ก็คือค่าของฟังก์ชัน tan เพราะนั้นถ้าครูไม่เขียน sin x ส่วน cos x ครูเขียน อินทิกรัล tan x dx ก็ได้ใช่ไหม อ่าเพราะค่ามันเท่ากัน เมื่อเขียนในรูปของ tan เราก็สามารถไปใช้สูตรได้ นะคะ เพราะอินทิกรัล tan เท่ากับ ln absolute sec วันนั้น ก็นำสูตรมาใช้ได้นะคะ อินทิกรัล tan x dx ก็จะเท่ากับ ln absolute sec x ไปบวกกับ c ตัวอย่างต่อไป อินทิกรัล cos x sin x dx อินทิกรัล cos x sin x dx อินทิกรัลผลคูณเราไม่มี ไม่มีสูตรสำหรับจะหาค่าของโจทย์ข้อนี้ ทีนี้นักศึกษาไปดูลูกว่าความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับตรีโกณตัวไหนนำมาใช้ได้บ้าง ไซน์ปกติเรารันไม่ได้ cos cos คือส่วนกลับของ tan tan เท่ากับไซน์ส่วน cos ดังนั้น cos คือ cos หารด้วยไซน์ใช่ไหมคะ cos คือ cos หารด้วยไซน์นั้นครูไม่เขียน cos x ครูเขียน cos x ส่วน sin x ก็ได้ใช่ไหมคะ และมองเห็น sin x กับ sin x ใช่ไหมลูก สามารถตัดทอนกันได้ ดังนั้นก็จะเหลือ อินทิกรัล cos x dx พออยู่ในรูปแบบนี้เราก็สามารถใช้สูตรได้ อินทิกรัล cos ได้ sin นะคะ เพราะฉะนั้น อินทิกรัล cos x dx ก็จะได้ sin x บวก c อีกตัวหนึ่งค่ะ การอินทิเกรต inverse ฟังก์ชันตรีโกณ ถ้าครูให้ u เป็นฟังก์ชันของ x และ a กับ c เป็นค่าคงที่นะคะ เพราะนั้นก็จะได้สุดข้อที่หนึ่ง อินทิกรัล du ส่วนรากที่สองของหนึ่งลบ u กำลังสองเท่ากับ arc sin u บวก c หรืออินทิกรัล du ส่วนรากที่สองของ a กำลังสองลบ u กำลังสองเท่ากับ arc sin u ส่วน a ไปบวกกับ c แต่มีเงื่อนไขว่า a ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะคะ สอง อินทิกรัล du ส่วนหนึ่งบวก u กำลังสองเท่ากับ arc tan u บวก c หรือจะใช้อินทิกรัล du ส่วน a กำลังสองบวก u กำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วน a arc tan u ส่วน a ไปบวกกับ c และเงื่อนไขก็คือ a ต้องไม่เท่ากับศูนย์ และ สาม อินทิกรัล du ส่วน u คูณรากที่สองของ u กำลังสองลบ a กำลังสองจะเท่ากับหนึ่งส่วน a arc sec u ส่วน a ไปบวกกับ c เงื่อนไขเดิมคือ a ต้องไม่เท่ากับศูนย์ นำสูตรมาใช้ค่ะ ครูบอกว่าจงหาอินทิกรัลสี่ส่วนรากที่สองของ สิบหกลบสี่ x กำลังสอง dx เรายังไม่สามารถใช้สูตรได้ใช่ไหมคะ ถ้าใช้สูตรไม่ได้ นักศึกษาก็จะต้องปรับไปหาตัวที่ใช้สูตรให้ได้นะคะอ่าอย่างตรงนี้ a คือสี่ใช่ไหม สี่ สี่ สิบหก ครูจะใช้สูตรนี้ และ u ก็คือ สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมลูก แล้วตรงนี้ x กำลังสอง สี่ ก็คือสองยกกำลังสอง นั้นครูเขียนใหม่ก็คือ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสอง ดังนั้น u ก็จะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะคะ อ่า เสร็จแล้ว u มันไม่ใช่ตัวเดียวกันเนี่ย ครูจะเทคอนุพันธ์เข้าไปใน u นะคะ เพราะนั้น du ก็จะเท่ากับ d สอง เอ็กซ์ นักศึกษาสังเกตดูตัวที่ใส่แทนนะลูก dx ใช่ไหม อ่า ครูโยกสองออกไป นั้นอยู่ด้านนี้เป็นคูณมาอยู่ฝั่งซ้ายก็เป็นหาร แล้วครูแทน u เข้าไปด้วย สอง เอ็กซ์ นะคะ โอเค ครูได้ค่า dx มา แล้วครูก็นำไปแทนค่าลงในสูตรนะคะ ทั้ง a และ u นะคะ อ่า ครูดึงค่าคงที่ออกมานะลูก a เท่ากับ สี่ u เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ค่าไม่เปลี่ยนนะลูก เพียงแต่ว่าเปลี่ยนรูปร่างหน้าตา เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ค่ายังคงเดิม สี่ สี่ สิบหก สอง สอง เป็น สี่ แล้วครูแทน dx ด้วยข้อมูลที่เราจัดไว้นี่ลูก อ่า เพราะฉะนั้น dx ก็จะเท่ากับ d สอง เอ็กซ์ หารด้วยสอง ครูดึงค่าคงที่ออกมานะคะ โอเค ดึงค่าคงที่ออกมา เมื่ออยู่ในรูปแบบนี้นักศึกษาก็สามารถใช้สูตรได้แล้วลูก จากสูตรอินทิกรัล du ส่วนรากที่สองของ a กำลังสองลบ u กำลังสองเท่ากับ arc sin u ส่วน a ไปบวกกับ c และค่าคงที่ด้านซ้าย สี่ หารด้วยสองนะคะ เราสามารถตัดทอนได้นะคะ ก็จะเหลือสองใช่ไหมลูก แล้วอย่าลืมบวก c ทุกครั้งนะคะครูจัดรูปแบบใหม่ให้สวย ตัวนี้ในรูปแบบของมุมนี้สามารถตัดทอนกันได้นะคะตัวอย่างต่อไป U คืออะไรลูก U คือ สอง เอ็กซ์ ใช่ไหม U ไม่ใช่ตัวเดียวกัน ดังนั้นก็เหมือนเดิมจัดรูปแบบลูกครูเทคอนุพันธ์เข้าไป du ก็จะเท่ากับ d สอง เอ็กซ์ เพราะฉะนั้น dx ก็จะเท่ากับ du หารด้วยสอง ใช่ไหมลูก แล้วครูก็แทน u ไปด้วย สอง เอ็กซ์ โอเค ได้รูปแบบของ dx เพื่อที่จะไปแทนค่าลงในโจทย์นะคะ เพราะนั้นอินทิกรัลหนึ่งส่วนรากที่สองของหนึ่งลบสี่ x ยกกำลังสอง dx ตัว u ก็ต้องปรับรูปร่างหน้าตาด้วยลูก สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสอง แล้วครูแทน dx เข้าไปด้วยข้อมูลที่เราจัดไว้ นะคะ ก็จะได้อินทิกรัลหนึ่งส่วนรากที่สองของหนึ่งลบด้วย สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสอง d สอง เอ็กซ์ ส่วนสอง แล้วครูดึงค่าคงที่ออกไปนะลูกหนึ่งส่วนสอง โอเค ตัว u ดูง่ายขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ในรูปแบบนี้นักศึกษาก็สามารถไปใช้สูตรได้แล้วลูก สูตรที่ใช้ก็คืออินทิกรัล du ส่วนรากที่สองของหนึ่งลบ u กำลังสองเท่ากับ arc sin u ไปบวกกับ c ดังนั้น ก็จะได้ เศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ arc sin สอง เอ็กซ์ ไปบวกกับ c ตัวอย่างต่อไป ตัวนี้จะมองยากไปหน่อย มันอยู่ในลักษณะสมการกำลังสอง นะคะ แต่พจน์สุดท้ายครูดูแล้วมันแยก มันแยกไม่ได้ถ้าอยู่ในรูปแบบนี้นะคะอ่ะครูจัดรูปแบบใหม่ นะคะ เพราะนั้น x กำลังสองบวก หก x บวกยี่สิบห้า ครูเขียนเป็น x กำลังสองบวก หก x บวกเก้าบวกสิบหกค่าไม่เปลี่ยนนะคะ เพียงแต่ว่าครูแยกพจน์หลังยี่สิบห้าเป็นเก้าบวกสิบหก เพื่อที่จะเข้ารูปแบบสมการกำลังสองที่สามารถแยกตัวประกอบได้นะคะ ครูจัดกลุ่มนะลูก เป็นข้างหน้าได้ x กำลังสองบวก หก x บวกเก้า แล้วไปบวกกับสิบหก ซึ่งตรงนี้ครูสามารถแยกตัวประกอบได้ลูก ก็จะได้ x บวกสามทั้งหมดกำลังสอง ข้างหลังเป็นสี่ยกกำลังสอง เมื่อจัดรูปแบบแล้วเราก็สามารถนำไปแทนค่าลงในโจทย์ได้นะคะ ดังนั้นก็จะได้อินทิกรัลของหนึ่งส่วนสี่ยกกำลังสองบวก x บวกสามทั้งหมดก็ยกกำลังสอง d x บวกสามซึ่ง x บวกสามก็คือ u ใช่ไหมคะ มาอย่างไร ซึ่ง dx บวกสามมาจากการจัดรูปแบบของ dx ลูก u เท่ากับ x บวกสามดังนั้น du ก็จะเท่ากับ d ของ x บวกสามซึ่งก็จะได้ du เท่ากับ dx ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ dx บวก d สาม d ของค่าคงที่เท่ากับศูนย์ดังนั้นฝั่งนี้ก็จะได้ dx เท่ากับ du ซึ่ง u ก็เท่ากับ x บวกสามดังนั้นเวลาเราแทน dx เข้าไปด้วยฝั่งตรงข้ามที่เราจัดรูปแบบก็คือ du นั่นก็คือ d ของ x บวกสามดังนั้นเราก็สามารถไปใช้สูตรได้นะคะ อินทิกรัล du ซึ่งก็คือ d ของ x บวกสามส่วน a กำลังสองบวก u กำลังสองก็จะเท่ากับหนึ่งส่วน a ซึ่ง a ก็คือสี่ใช่ไหมลูก arc tan u ก็คือ x บวกสามส่วน a ส่วนสี่และไปบวกกับสี่โอเค